When the walls are caving in, the world keeps turning. We got to love, we got to love. No, I will never let you go.
Ladies and gentlemen, let's join with us and party the night performance by Arwan Suyadi.
โอเคครับผม วันนี้จะมารีวิว แล้ว รองเท้าสตั๊ดสั่งมาจาก Shopee เป็น Adidas ตัว มีชื่อเมสซี่ ภาพรวมๆมันก็โอเคนะ สมกับราคา ราคาก็ไม่ได้แพงเท่าไหร่ พอจับต้องได้ แต่คนเดียวมันก็ยังยุ่งหน่อย ผมขอหาที่ตั้งกล้องก่อน อ่ะโอเคเรามาดูข้างในกัน ก็จะเป็น ตัวนี้คือผ้า เชือกมันก็จะเป็นแบบลาย ร้อยสลับกันอยู่ข้างใน เบอร์นี้ก็ เบอร์เท่าไหร่วะเนี่ย สี่สามเก้าครึ่ง สั่งไปสี่สิบเอ็ดที่เราสี่สิบเอ็ด ถ้าเล็กมาสั่งสี่สามแรงใหญ่ไป ได้มาราคา พันพันสองเก้าสิบบาท รวมส่งด้วยก็พัน สาม กว่าบาทเนี่ย รวมๆมันก็หล่อ
Hey, hey. One, two, three, three.